สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับหม่อมราชวงศ์ปรีดีธรเทวกุล รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำถามแรกเลยดีกว่าเข้าด้านเศรษฐกิจคิดว่าปีนี้เศรษฐกิจจะเติบโตเท่าที่เราคาดหมายไว้ไหมครับ เพราะว่า consumption การ ด้านบริโภคกับการส่งออกก็ไม่ได้ เข้มแข็งเท่าที่เราเคยคิดเอาไว้ มีอะไรจุดอะไรที่ทำให้เราไปถึงจุด ที่เราคาดหมาย 4% ไว้ครับ
ครับจุดอ่อนของปีนี้ก็คือ ยอดส่งออกไม่เพิ่มนะฮะ ตอนนี้เวลายอดส่งออกไม่เพิ่มเนี่ยมันโยงไปหาสิ่งที่เรียกว่ายอดลงทุนในสต็อก ของบริษัทต่างก็ไม่เพิ่มเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเพิ่มมาไม่รู้จะผลิตขายใครนะฮะ พอ2ตัวนี้ลดเนี่ยมันกระทบการลงทุน ในสต็อกทำให้ตัวเลขนี้ไม่ขึ้น ก็แปลว่าเราเหลือที่จะต้องพึ่ง อยู่ 2-3 ตัวนั่นเองนะฮะ คือ 1หวังพึ่งว่าการลงทุนในเครื่องจักร เปิดโรงงานใหม่ จะเริ่มขยับตัวแล้วในที่สุด อาจจะมีการลงทุนในสต็อกเพิ่มขึ้นอันนั้นอันแรก อันที่สองก็คือ <coughs> หวังว่าการบริโภคภาคเอกชน จะเพิ่มขึ้นได้นะฮะ และอันที่สามก็คือ ตัวสุดท้ายคือต้องใช้เงินภาครัฐใส่เข้าไปซึ่งมีทั้งเงินค่าใช้จ่ายและเงินที่เรียกว่าเงินลงทุน นี่ก็มาดูทีละตัวที่เราจะพึ่งนะฮะการลงทุนระยะยาวภาคเอกชน ก็มีเห็นตัวเลขที่น่าสนใจ คือการขอโรงงานใหม่รอง4ทั้งโรงงานใหม่และโรงงานเก่าที่สร้าง กำลังผลิตเพิ่มเนี่ย ก็ 7-8 เดือนที่ผ่านมาก็ไป 5,000 โรงงานแล้ว แล้วก็ตั้งไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่ง ตัวนี้แหละคือตัวที่ผมยังหวังว่าณวันนี้ ยังไม่มีผล แต่ว่าในเวลาไม่นานเนี่ย 2-3 เดือนนี้ มันจะเริ่มมีผลเริ่มสั่งวัตถุดิบแล้วนะ
แต่โรงงาน ขนาดเล็กขนาด SME เอาขนาดใหญ่
มีทั้ง3ขนาดทั้ง 3ขนาดนะทั้งหมดเลยนะ
ทั้งสาม
อันที่2คือการบริโภคภาคเอกชน ภาคเอกชนก็เพิ่มไหมเพิ่มจากปีที่แล้วแน่นอน ดูจากยอด VAT ที่เราเก็บได้ของเดือนมกรา เพิ่มจากปีที่แล้วมากของเดือนกุมภาก็ยังเพิ่มแม้จะเพิ่มไม่มากก็ยังเพิ่มจากปีที่แล้วนะอันนี้ก็เป็นอันที่ดีถามว่าทำไมเพิ่ม จุดก็คือว่า ค่าน้ำมันมันลง พอราคาน้ำมันลงคนก็ ประหยัดเงินจากที่ต้องเติมน้ำมันมาใช้ซื้อของได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่2ที่ยังเห็นความหวังขึ้นมานะฮะ อันที่3คือการจ่ายเงินภาครัฐการจ่ายเงินมี2ส่วนจ่ายเงินที่เป็นค่าใช้จ่ายอันนี้จ่ายได้เร็ว จ่ายได้เร็วตอนนี้เข้าไปครึ่งละนะยังไม่ถึงครึ่งปีเข้าไปครึ่งของทั้งหมดแล้ว แต่อันที่ช้าคือการจ่ายเงิน งบลงทุน งบลงทุนนั้น3เดือนแรกคือตุลาถึงธันวาจ่ายไปได้ 9% ก็ถ้าว่าเป็นเพราะอะไรก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าความล่าช้าของกระบวนการหรือขั้นตอนของภาครัฐ
ใช่
ก็มีการไปเร่งกันนะได้ไปเร่งแล้ว ไม่ใช่ผมคนเดียวรองนายกทุกคนไปตรวจต่างจังหวัดรัฐมนตรีมหาดไทยประชุมผู้ว่าทั่วประเทศอะไรเงี้ยหลังจากประชุมแล้วเรื่องนี้เริ่มดีขึ้น ผมไปต่างจังหวัดครั้งสุดท้ายเนี่ยเชื่อว่าจะเซ็นสัญญาเพื่อจะลงทุนเนี่ยเซ็นสัญญาจ้างกันเนี่ย น่าจะเสร็จได้หมดหรือเกือบหมด ภายในสิ้นมีนา
ซึ่งก็เป็นครึ่งปีของ
ครึ่งปีแต่ก็
งบประมาณของเราใช่ไหมครับแต่แค่ 9% เองต่ำไปไหมค่รับ
ไม 9% ใน3เดือนแรกอันนั้นจ่ายเงินออกแต่นี่เราพูดถึงเซ็นสัญญาเลย
ใช่ จ่ายออกแล้วโอเค
เราจะเซ็นสัญญาเกือบได้หมดหรือเกือบหมดสิ้นมีนานี้ ขณะนี้ 9% เนี่ยมันขึ้นมา 20% แล้วนะเราคิดว่าจะถึง 30% สิ้นมีนาแต่เราอยากให้ไปมากกว่านั้น ก็เร่งมีการเซ็นสัญญาพอเซ็นสัญญาแล้วคราวนี้ ที่เหลืออีก6เดือนต่อไปก็ทำงานจ่ายเงินทำงานจ่ายเงินนะ
เป็น
อันนี้ก็ได้เร่งแล้วนะฮะฉะนั้นผลที่ช้ามาใน5เดือนที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะดีขึ้นในเดือนหน้านี้แหละนะเดือนหน้านี้แหละ งั้น พูดไปก็จะเห็นว่า3ตัวที่เราหวังเนี่ยมีความหวังทั้งหมดนะฮะ แน่ละถ้าเราได้ส่งออกเพิ่มด้วยนะฮะแล้วการเก็บซื้อสต็อกเพื่อส่งออกเพิ่มด้วยเนี่ยคงจะได้แน่นอน 4-5% นะฮะแต่การที่2ตัวนั้นอ่อน เราพึ่ง3ตัวเนี่ย มันก็เหนื่อยพอสมควร3เดือนแรกอาจจะไม่ได้ 4% แต่ผมยังหวังว่าไปไล่ตอนท้ายได้
ในอดีต Export การส่งออกเป็นสิ่งเป็นตัวหลักที่ตัวสำคัญมากๆที่ทำให้เศรษฐกิจเราเติบโต
ตัวสำคัญใช่ฮะใช่ ฮะ
Export ตัวเลขเดือนแรกเดือนที่2ออกมา
ฮะ ผมถึงมาพึ่ง3ตัวหลังนะฮะ
ใช่
ในการคำนวณของผมผมไม่ได้พึ่ง export เลยแต่แรกอยู่แล้วที่พูดถึง 4% ผมคิดว่า export โตขึ้น 1-2% เท่านั้นอยู่แล้วนะฮะ เพียงแต่พอเดือนมกราติดลบเนี่ยที่ผมใจหายหน่อย
ในแง่ของเมื่อกี้ที่ท่านพูดถึงเรื่องปฏิรูปเศรษฐกิจ คือจะปฏิรูปเศรษฐกิจในหลายด้านคือเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจเราเติบโตเพื่อไม่ใช่ปีนี้ปีหน้าแต่5ปี10ปีข้างหน้าไม่ว่ารัฐบาลอันไหนเข้ามาจะได้มีการ
ครับ เดิน
ต่อยอดดีกว่าใช่ครับ
ต่อยอดนะ
มีอะไรมั่งที่ ท่านรองนายกอยากจะพูดถึงเรื่องประเด็นนี้มี
ก็ อันแรกก็คือเรื่องของประเภทอุตสาหกรรมที่ควรจะส่งเสริมต่อไปนะ ประเภทอุตสาหกรรมหลายอย่างที่เราส่งเสริมในอดีตเนี่ยมันเริ่มแข่งขันไม่ได้แล้วอย่างพวกสินค้าอุปโภคบริโภคเพราะว่า ประเทศเพื่อนบ้านก็ผลิตแข่งได้และอย่างเราขาดค่าแรงงานด้วยแรงงานประเทศเพื่อนบ้านถูกกว่าด้วยคนไทยเองยังไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านผลิตสินค้าอย่างนั้นเลย
ใช่เพราะต้นทุนเขาถูกกว่า
ต้นทุนถูกกว่าฉะนั้นเราต้องหยุดอันนี้ <coughs> แล้วเราหาตัวใหม่มาเป็นตัวซึ่ง <coughs> ลักษณะเรียกว่าเป็น advanced technology ทั้งนั้นนะฮะอย่างถ้าเดิมเคยผลิต วัสดุก่อสร้างธรรมดาก็จะมาเป็นวัสดุก่อสร้างแบบที่เรียกว่า advanced material หรือ nano material หรือถ้าผลิตอย่างที่เรียกว่า polymer ธรรมดา ก็จะมาเป็นeco friendly polymer
Value addition การเพิ่
เคยผลิตพลาสติก
มมูลค่า
ก็เป็นไบโอพลาสติกนะฮะงั้นเราเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนลักษณะของสินค้าใหม่หมดเลยอย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะอาหารธรรมดาไม่เอาละมาเป็นอาหารทางการแพทย์อย่างเงี้ยซึ่งผลิตยากกว่าแต่บังเอิญประเทศไทยเนี่ย มันสามารถผลิตพวกนี้ได้ ดีกว่าเพื่อนบ้านที่เกิดใหม่เศรษฐกิจที่เกิดใหม่
ซึ่งเรามีความเข้มแข็งด้านนี้อยู่แล้วด้านผลิตอาหาร
มีความแข็งเรามีเขาเรียกว่า supply chain ที่สนับสนุนสินค้าพวกนี้อยู่แล้ว งั้นจุดก็คือว่าเรากำลังเปลี่ยน ประเภทสินค้า ที่จะเป็นตัวผลิตเพื่อส่งออกสมัย อีกอันหนึ่งอีกอันก่อนที่เจอคามี่คือสิ่งที่เรียกว่าด้านการค้า
ท่าน อืม
คือประเทศไทยเนี่ยถ้าคุณดูให้ดีนะฮะ ยังขาดมิติทางการค้าข้ามประเทศ เรามีมิติทางการค้าผลิตและส่งออก แต่มิติทางการค้าที่นั่งอยู่ตรงนี้ซื้อจากประเทศหนึ่งขายประเทศยัง ขาดมิตินี้นะฮะ
Trading Hub ใช่
นี่การจะเพิ่มมิตินี้เนี่ย จะต้องปรับโครงสร้างภาษี นะฮะ เราก็ได้ประกาศปรับโครงสร้างภาษีไปแล้วสำหรับสิ่งที่เรียกว่า International Headquarters กับ International Trading Companies ซึ่งหมายความว่า สมมุติว่าบริษัทไทย ไปตั้ง บริษัทลูกอยู่ในเวียดนาม อินโดนีเซียหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะถ้าได้กำไรจากบริษัทลูกกลับมาไม่ต้องเสียภาษี เพราะการที่เราไปเก็บเดิมเนี่ยเขาไม่ส่งกลับมาเลย
ใช่เพราะว่าคือเสีย
คราวนี้ก็ไม่ต้องเสียภาษีนะหรือว่าบริษัทตัว
สองด้าน
headquarter ที่เนี่ยให้บริการเรื่องของเกี่ยวกับ training service นะ recruitment service หรือแม้กระทั่ง บริหารเงินให้เนี่ยซึ่งบริหารเงินเมืองไทยมันดีกว่าบริหารเงินในประเทศข้างเคียงแน่นอน บริหารเงินให้ก็ได้ รายได้กลับมาเนี่ยต่อไปนี้ไม่ต้องเสียภาษีละเพราะเราต้องการดึงให้ กิจกรรมเศรษฐกิจพวกนี้มาทำในเมืองไทยมากขึ้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ trading ไง ถ้าอยู่ตรงนี้นะแล้วมีบริษัทลูกอยู่เวียดนาม อย่างปูนซีเมนต์ก็มีบริษัทผลิตกระเบื้องอยู่เวียดนาม
ทุกที่ใช่
หรือสีไทยซุปเปอร์แวร์มีบริษัท ผลิตไอเมลามินเวียดนาม
เมลามีนใช่ครับ
ถ้าเขาซื้อจากเวียดนาม ไปขายที่แอฟริกา โดยลงบัญชีผ่านไทย สมัยก่อนเสียภาษี เขาก็ไม่ทำที่นี่ไงเขาก็ไปทำที่อื่น คราวนี้บอกมาทำที่นี่เถอะ กำไรนี้ไม่เสียภาษีกำไรจะได้กลับมาอยู่ที่เมืองไทย GDP จะโตขึ้นอีกนะอันนี้คือลักษณะหนึ่ง อีกลักษณะหนึ่งก็คือ อย่างบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเขามีลงทุน ในประเทศ กัมพูชาอะไรเขมรยวนลาวเยอะนะฮะ แล้วลงทุนในเมืองไทยด้วย แล้วก็บอกก็เมื่อลงทุนหลายที่ก็มาตั้ง regional headquarter ที่เมืองไทยสิเพราะตั้งที่นี่เนี่ย เขาให้บริการอะไรไป นะดูแลจากทางนี้ไปได้บริการได้เงินมาไม่ต้องเสียภาษี ถือเขาสั่งซื้อสินค้าจากลูกอันนึงไปขายลูกอีกอันนึง หรือจากลูกอีกอันไปขายตลาดใหญ่ต่างประเทศก็ไม่ต้องเสียภาษี
ปัญหาแต่ละบริษัทพวกนี้ตั้ง Headquarter อยู่ที่สิงคโปร์โดยประมาณโดยส่วนมากเรามีอะไรที่มากกว่าที่เราจะ offer ให้
เรามีที่เราจะ offer ได้คือหนึ่งที่เราให้คราวนี้เนี่ย
เพื่อที่จะดึงเข้ามา
เท่าสิงคโปร์แหละ แต่สิ่งที่เราได้คือว่าถ้าเป็นบริษัทสมมุติว่าอยู่ใน อินโดนีเซียเขาคงอยากตั้ง headquarter สิงคโปร์ถ้าบริษัทอยู่พม่ายวนลาวเขมรเขาก็อยากตั้งที่เมืองไทยเพราะมันใกล้กว่า เดินทางไปดูแลก็ง่ายกว่า เราเท่ากับเหมือนกับให้อาเซียนเนี่ยมี2 center นั่นเองนะฮะ center สิงคโปร์ก็ดูแลประเทศในทะเลไง center ไทยก็ดูแลประเทศบนบก อันนี้เป็นการเปิดโอกาส และโอกาสนี้เป็นโอกาสทองจริงๆเลย เพราะว่าประเทศไทยเองขยายฐานการผลิตไปในประเทศเหล่านี้เยอะเลยนะ และญี่ปุ่นก็จะมาลงทุน Thailand Plus One นั่นแหละ อันเดียวกันนั่นแหละ เหมือนกัน
ที่เมื่อกี้ท่านพูดถึงว่าการแข่งขันของประเทศไทยเราจะทำอะไรให้เรามีความเข้มแข็งด้านแต่ละด้าน คือขอ
ก็หนึ่งต้องมี สินค้าประเภทใหม่ ที่เหนือกว่าคู่แข่งในอาเซียนก็อย่างที่ผมพูดเนี่ยจะเป็น hygienic pulp หรือจะเป็นแม้กระทั่ง spare part เครื่องบินเงี้ยเป็นต้น เราอยู่ใน list ที่เราจะเสนอนะฮะ ของพวกนี้เราหรืออย่างพวก spare part รถยนต์ที่เป็นแบบ advanced technology embedded software spare part เนี่ยเราจะทำของพวกนี้พอทำของพวกนี้แล้วเราก็จะแข่งได้เอง นะเพราะเราจะเหนือกว่าเพื่อนบ้านแถวนี้ทันที อันที่สองก็เมื่อกี้ไง เมื่อกี้ก็คือว่าเราต้องมี trade platform อันใหม่ เพื่อจะมาให้เกิด trading activity จากสินค้าที่เรามีฐานอยู่แล้ว อันที่ 3 คือ digital economy คือให้ความสะดวก ในการใช้อินเทอร์เน็ตให้เร็วขึ้นให้ราคาถูกลง ถ้าเรามี national broadband ถึงทุกที่ในประเทศ ราคามันก็ถูกลงเองนะฮะ และถ้าเรามี มีลักษณะที่ว่า e-commerce ที่ดีๆเป็นที่ว่าพอซื้อขายแล้วจ่ายเงินได้เลยเงี้ยการค้าขายมันก็จะมากขึ้นสะดวกขึ้นนั่นเอง
คำถามสุดท้าย e-commerce digital economy ผมเห็นด้วยหมดเลย แต่ soft power ก็คือ knowledge คือการที่ศึกษาการที่คนเรามีความรู้เรื่องด้าน digital economy เยอะขนาดไหนในประเทศไทย และก็มีการเสริมอะไรที่ทำให้เขาแบบไปจุดนั้นได้ครับคือ
คุณไม่รู้ว่าเด็กไทยเนี่ยเก่งเรื่อง digital content ในเอเชียเลยนะ รับรางวัลมากที่สุดนะ แต่นี้เราจะเสริมอีก เราตอนนี้ผมได้มือดีๆมาเข้ามาช่วย เขาจะขึ้นเว็บไซต์นะ และเอาสิ่งที่ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับให้หัดเขียนซอฟต์แวร์แข่งกัน แล้วมีวิธีแนะนำให้ด้วย เราจะทำแบบนี้เลย แล้วเด็กที่ไหนก็เข้าถึงก็ไปหัดเขียน ส่งเข้าแข่งเข้าอะไรได้หมด จะทำแบบนี้เลยฮะจะทำแบบนี้
และทุกสิ่งทุกอย่างก็เสร็จภายในปี 2 ปีนี้
ผมก็ทำให้เสร็จภายในปี 2 ปีนี้ถ้าจะ
ก็คือก่อนที่จะเลือกตั้งปีหน้า
ก่อนให้บางอย่างมันเดินก่อน พอเดินก่อนพอคนมาก็เดินต่อเองนะฮะ
ได้ขอบคุณมากครับท่านแล้วก็ถ้ามีอะไรโอกาสหน้าก็
ครับคุณครับ ดีครับ